รายการมองไกลประจำวันพฤหัสที่ 28 มกราคม 2559 ในวันนี้ ก็มีหลากหลายเรื่องราว ที่จะได้สนทนากับท่านทั้งหลาย เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรี ได้ไปร่วมงาน 58 ปี วันสถาปนา โรงเรียนเตรียมทหารครบรอบ 58 ปี ซึ่งเนี่ยนะครับก็มีการ มอบ รางวัล สำหรับศิษย์ที่ทำหน้าที่ดีเด่น และทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหาร พี่น้องก็คงจะทราบว่ามีใครได้อะไรตรงไหนกันบ้างนี่นะครับ แต่ว่าประเด็นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้พูดเนี่ยนะครับ และผมก็เชื่อว่า หลายคนก็มีความรู้สึกว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น นอกจากนายกรัฐมนตรีขอความร่วมมือทุกฝ่าย ร่วมในการปฏิรูปประเทศแล้ว ชี้ว่าประชาธิปไตยสร้างมาหลายปีไม่สำเร็จ ยังต้องใช้ไม้ค้ำพยุง ย้ำทุกอย่างทำ เป็นไปตามรถแมพ เชื่อมีทหารได้อะไรมากกว่าที่คิด เพราะทหารไม่มีค่าย ไม่แบ่งขั้ว ยันไม่กลัวกระแสปฏิวัติซ้อน ถ้าใครทำยกมือขึ้น คำว่าการปฏิวัติซ้อนเนี่ยนะครับ เราอาจจะได้เคยยิน ข่าวสารกันมาบ้าง แต่มาครั้งนี้คือการได้ยิน จากปากของนายกรัฐมนตรี ว่าไม่กลัวกระแสการปฏิวัติซ้อน และก็ประกาศทายท้า ว่าใครพร้อมทำให้ยกมือขึ้น ซึ่งไม่มีทอทหารคนไหนเนี่ยนะครับกล้ายกมือขึ้นหรอกครับ เพราะว่าถ้าใครยกมือขึ้น ก็จะต้องถูกจับกุม ผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 อาจจะถูกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ใช้มาตรา 44 ดำเนินการกันได้ แต่ถามว่ามันมีอะไรดลใจ ว่าอยู่ดีๆพลเอกประยุทธ์ ได้มาพูดเรื่องนี้ขึ้นมา ภาษาเนี่ยนะครับ ของคนที่อยู่ในยุทธภพ เขาเรียกว่าเป็นการตัดไม้ข่มนาม ถ้าใครพร้อมทำให้ยกมือขึ้น ทหารเนี่ยนะครับ ทำได้มากกว่าที่คิดเพราะทหารไม่มีค่ายทหารมีค่ายทั้งนั้นครับ ไม่แบ่งขั้ว ก็บูรพาพยัคฆ์วงเทวันเนี่ยครับก็เป็นที่ประจักษ์ชัดกันแต่เอาเถอะครับ ท่านจะอธิบายอย่างไรก็ตาม แต่คนที่อยู่ในแวดวงทางการเมืองอย่างผมนั้นเนี่ย ก็แลเห็นอย่างชัดเจนว่าการที่สถานการณ์ของบ้านเมืองนั้น อาจจะอยู่ในสภาพที่มีปัญหามากมาย แต่เราไม่เคยได้ยินเรื่องการปฏิวัติซ้อน จึงไม่แน่ใจว่านายกรัฐมนตรี พูดนะครับในลักษณะเดียวกันที่เคยพลั้งเผลอ และท่านเองก็มาแก้ภายหลังกรณีเรื่องการปิดประเทศในการประชุมร่วมของแม่น้ำห้าสาย แต่ผมเองนั้นเนี่ยนะครับ ฟังแล้วผมเองจะนิ่งเฉยไม่ได้ และคำว่านิ่งเฉยไม่ได้นั้นหมายความว่าไม่ได้ไปทำอะไร แต่ในทางการเมืองนั้น ก็ต้องตั้งใจ และติดตามสถานการณ์ทางการเมือง เพราะคนระดับนายกรัฐมนตรี เป็นหัวหน้าคสช.เป็นหัวหน้าคณะรัฐประหาร เป็นรัฐาธิปัตย์ ได้พูดเรื่องนี้เนี่ยนะครับในวันสถาปนาครบรอบ58ปี โรงเรียนเตรียมทหารซึ่งเต็มไปด้วยแม่ทัพนายกอง บกเรืออากาศตำรวจ ครบถ้วน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่มีมูลหรือมีข่าวอะไรเลยกันนั้น ผมเชื่อว่าไม่มีเหตุใดๆที่นายกรัฐมนตรีจะออกมาพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านก็พูดว่าไม่กลัวกระแสปฏิวัติซ้อน แปลตามคำพูดก็คือว่ามันมีกระแสการปฏิวัติซ้อน ซึ่งผมเองเนี่ยนะครับ ในฐานะที่เป็นชายไทยไปเกณฑ์ทหารและจับได้ใบดำนั้น อาจจะไม่มีความลึกซึ้งทางการทหาร แต่การมุมมองในทางการเมืองนั้น การแสดงความวิตก อะไรเนี่ยนะครับที่เข้มแข็งผิดปกติ ในยะทางการเมืองนั้นได้สะท้อนถึงความวิตกกังวล ซึ่งหลากหลายกรณีครับ เป็นตำราพิชัยยุทธอย่างหนึ่ง บางครั้งเนี่ยนะครับ น่าชื่นผิดสังเกต ร่าเริงผิดสังเกต หรือแม้กระทั่งดุผิดสังเกต หรือว่ากลัวผิดสังเกต ทุกอย่างทางการเมืองเนี่ยนะครับทางการทหาร เราสามารถวิเคราะห์กันได้หมด บางครั้งเนี่ยนะครับ ที่ดูว่าลึก เมื่อไปเดินไปดูแล้วก็ มันตื้นกว่าที่คิด บางกรณีนะครับดูว่ามันตื้น แต่ก็ลึกกว่าที่คิด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนคนไทยเราจะได้ติดตามสถานการณ์กัน เพราะถึงขนาดนี้นะครับ พลเอกประยุทธ์ประกาศในที่ประชุมว่า ใครพร้อมทำปฏิวัติให้ยกมือขึ้น เวลานั้นเนี่ยนะครับอย่าว่าแต่จะให้แม่ทัพนายกองคนใดยกมือครับ คันหัวยังไม่กล้าเกาเลยครับ แต่ประวัติศาสตร์ทางการเมือง ไม่ว่าจอมพลสฤษดิ์กับจอมพลป.พิบูลสงคราม จอมพลสฤษดิ์เป็นทหารรุ่นน้อง บอกว่าผมไม่มีวันที่จะวัดรอยเท้า จอมพลป.พิบูลสงคราม แต่พอได้จังหวะนี้นะครับ นอกจากไม่วัดรอยเท้าและยังเอาเท้าไปวัดรอยหน้า ของจอมพลป.จอมพลถนอมกิติขจร ถือว่าเป็นลูกน้องจอมพลสฤษดิ์หลังจากจอมพลสฤษดิ์ถึงแก่อสัญกรรม จอมพลถนอมใช้มาตรา 17 ยึดทรัพย์จอมพลสฤษดิ์ นั่นเนี่ยนะครับเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ในประวัติศาสตร์ทางการเมืองการทหารนั้น คำว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร ในทางการเมือง เราลืมนึกไปว่าทางการทหารก็เป็นเช่นนั้น หลายกรณีไม่คาดคิด ว่าดูเสมือนหนึ่งว่ารักกัน แต่ความจริงแล้วนั้นเต็มไปด้วยความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พลเอกประยุทธ์จะได้กระแสข่าวอย่างไรผมไม่ทราบ และเนี่ยนะครับ หวังว่าไม่มีใครเนี่ยนะครับที่จะมาตามว่า ใน Facebook ในเว็บไซต์จะมีการปล่อยข่าวเรื่องการรัฐประหาร เรื่องการปฏิวัติซ้อน เพราะคนพูดคนแรก คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในวันที่ 27 มกราคม ณ โรงเรียนเตรียมทหารจังหวัดนครนายก ต่อหน้าแม่ทัพนายกองทั้งอดีตและปัจจุบัน ครบถ้วน นี่ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เราจะต้องติดตามกันไปว่า อะไรจึงเป็นสาเหตุ ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีความรู้สึก ว่าจะมีคนกระทำการปฏิวัติซ้อนท่าน มันมีซ้ำมีซ้อน มีแทรก เยอะแยะไปหมดครับ อยู่ที่ว่าการหยิบคำไหนที่จะนำมาพูดกัน แต่คำว่าปฏิวัติซ้อนเนี่ยนะครับในคราวนี้ คนที่มาพูดเนี่ยนะครับโดยสถานะโดยตำแหน่ง และในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารเดิมนั้น เมื่อมีการพูดว่าจะมีการ รัฐประหารซ้อนแต่ตัวเองไม่กลัวนั้นและก็ท้าว่าใครทำให้ยกมือขึ้นนั้น ก็เป็นเรื่องที่คอการเมือง และก็เนี่ยนะครับอยู่ในซีกองค์กรประชาธิปไตยอย่างผมนั้น ก็ต้องสดับตรับฟังว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย ประเด็นต่อมาครับ นายมีชัยฤชุพันธ์ ก็ออกมาแถลงว่าไม่ได้นำรัฐธรรมนูญชั่วคราว มาปรับใช้เป็นชั่วถาวร บอกว่าผมไม่ได้บ้า หลังจากมีคนตีความให้นำรัฐธรรมนูญชั่วคราวปรับใช้เป็นฉบับถาวร หากร่างรัฐธรรมนูญใหม่ไม่ผ่านประชามติ แจ้งหากไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับถาวรก็ต้องใช้ฉบับชั่วคราวจนกว่าจะยกเลิก อธิบายยังไงก็ถูกอย่างนั้น แต่นายมีชัยฤชุพันธ์ไม่ได้อธิบายรายละเอียด อย่างที่ผมอธิบายเมื่อวานนี้ว่า นายมีชัยนั้นเป็นคนที่มีศิลปะ ทั้งบุคลิกวาจา การใช้ภาษาการ เลือกข้อกฎหมายมากมาย ในประเทศไทยหาตัวจับยาก เนติบริกรก็คือตัวพ่อ วิษณุคือตัวลูกบวรศักดิ์คือตัวหลาน และเนี่ยนะครับแต่ละคนก็มีบุคลิกที่คล้ายคลึงกัน เป็นคนช่างจำนันจา และก็อธิบายด้วยความละเมียดละไม แต่เนื้อหานั้นเนี่ยนะครับ เต็มไปด้วย หลักของเผด็จการ เพราะนายมีชัยฤชุพันธ์นั้น ผมต้องพูดอีกครั้งหนึ่งว่า เป็นคนร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 2557 ให้กับคสช.ไม่มีใครเชื่อแล้วครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเขียนเอง เขียนไม่เป็นหรอกครับ ไม่ใช่ไปดูถูกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมือช่ำชองอย่างนายมีชัยฤชุพันธ์ ซึ่งมีโอกาสนี่นะครับเขียนทั้งชั่วคราว และก็เขียนชั่วถาวรสองฉบับ โดยหน้าของบวรศักดิ์ เหมือนเฟี้ยงหินถามทาง ตรวจสอบอาการ ว่าฉบับของบวรศักดิ์นั้น มีจุดใด ที่เป็นประเด็นให้ตกเป็นเป้าการโจมตีบ้าง แม้กระทั่งการใช้กลเม็ด ซึ่งถือว่าเป็นทีเด็ดของร่างบวรศักดิ์ นั่นคือการเก็บคปป.ไว้ ไม่ยอมมาเสนอในร่างแรก ให้กับสปช.ซึ่งมีการอภิปรายได้ ไม่เคยอยู่ในห้วงคำนึง หรือความคิดใดๆที่คนไทยจะได้ยิน แต่ทันทีที่เขียนร่างสุดท้าย ไม่มีใครคิดหรอกครับว่าท่านเนี่ยนะครับสามารถคิดได้โดยปัจจุบันทันด่วน ทุกอย่างคือการเตรียมตัวเอาไว้หมดสิ้น แต่เมื่อประกาศคปป.ออกมานั้น คนทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาก็กินข้าวเหมือนกับท่านเนี่ยไม่ได้กินแกลบกินรำนั้น เขาก็รู้ทันทีว่าเป็นการย้ายคสช.ไปไว้เป็นคปป.บ้านเมืองวิกฤต อำนาจอยู่ในคปป.หมด แต่กระแสของประชาชน เกิดแรงต้าน แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับถ้าผ่านสปช.ก็ต้องถึงการทำประชามติ วันเวลาขณะนั้น บรรยากาศของบ้านเมืองทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมือง ยังไม่หนักเท่ากับขณะนี้ บรรดาคณะผู้มีอำนาจในเรือแปะ ซึ่งเนี่ยนะครับต้องยอมรับความจริงอย่างชายชาติทหารครับไม่ได้มีอะไรที่เป็นความลับหรอกครับ ถ้าพวกท่านไม่รู้เห็นด้วยเนี่ยนะครับ ไม่มีวันที่จะสปช.จะไปคว่ำได้ น้ำหน้าเนี่ยครับสปช.หลายคนเนี่ยนะครับที่ปากเยื่อแจ้วพอเป็นสปท.เนี่ยนะครับ แผนกคว่ำท่านตั้งกลับมาเป็นจำนวนมาก แผนกผ่านเนี่ยนะครับเข้ามาน้อยมาก ก็เป็นจุดที่สำคัญให้เห็นว่า ใคร นะครับเป็นหัวแถวแผนกคว่ำ นายบวรศักดิ์นี่นะครับ ซึ่งเข้าใจว่าทุกอย่างที่ตัวเองดำเนินการนั้นมันเป็นความจริง แต่เขาให้แสดงเท่านั้นเอง แต่นายบวรศักดิ์ไปอินกับบทบาทประธานคณะกรรมาธิการยกร่าง ถ้าตัดคำว่าพลเมืองข้ามศพผมไปก่อน ต่อไปนี้ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกแล้วนี่จะเป็น